บ่แล้วดอกพี่น้อง ตื่นยามมื้อเช้ามาเจ้ากะเมืองอ้าวแม่ย่าวัยรุ่นข่อย สร้างอภินิหารสร้างวิริกรรมได้ซุมื้อซุเว็นพี่น้องเอ้ยข่อยละงึดหลายโอ้ยหาลางเที่ยนี่คันเป็นลูกเป็นหลานนี่ข่อยก็อยากเอาฝ่ามือฟาดเอาจักบาทอยู่หั่นนะจ้าพี่น้อง ตื่นยามมื้อเช้ามาข่อยลงมาหาข้าวหาน้ำให้กินให้เจ้าฮู้บ่ถือถุงยางแพกแวกแพกแวกลงมาข่อยเลยฮ้องใส่ข่อยถามว่าเจ้าสิไปไสกูสิไปลกผักผักมันเป็นแมงสิไปลกทิ่มว่าซั่นข่อยก็บอกว่าหยุดเดี๋ยวนี้ข่อยว่าหั่นเซาเลยบ่ต้องเลยข่อยสิไปเฮ็ดเอาข่อยว่าจั่งซี้ เจ้ามิงยังจังฟ้าวจังฟังรู้ว่าเจ้าของบ่มีเหียบ่มีแฮงรู้ว่าเจ้าของป่วยหั่นแต่หาข้าวสแต็กเองก็เฮ็ดบ่ได้เจ้าสิลงไปหยังข่อยว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้องตื่นยุบเอาถุงไปเก็บเอาถุงไปหยังกินข้าวกินน้ำแบบฟ้าวๆนั่นล่ะจ้าพี่น้อง แล้วบัดทีนี้กินข้าวแล้วแล้วทำท่าย่างลงมาบอกว่ากูสิลงไปกินลมชมวิวกูฮ้อนว่าซั่นอากาศยามมื้อเช้าอากาศเย็นกะดอเจ้าฮ้อนได้จังได๋ฮ้อนเจ้าคือใส่เสื้อแขนยาวข่อยว่าจังซี่ล่ะจ้าพี่น้องผักมันเป็นเพลี้ยเป็นแมงเนาะข่อยก็ฮู้อยู่จ้าพี่น้องเพียงแต่ว่าข่อยบ่คันได้มีเวลาเวลาที่จะลงมาลกมาถอนทิ้งเนาะจ้ากะสิเฮ็ดอยู่บ่แม่นว่าบ่เฮ็ดแต่ก็บ่คันได้ว่างแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ยากเนาะจ้าพี่น้องขารู้อยู่ว่าจะต้องเฮ็ดต้องทิ้งนะมันก็บ่ได้ฟ้าวได้ฟังขนาดนั้นเล่าน่ะก็อยากได้ทันใจเล่าพี่น้องอยากเฮ็ดอยากหยังทุกอย่างให้มาได้ทันใจเจ้าของเห็นลูกไผ่นะลงมาก็อยากมาเฮ็ดเองคันว่าลงมาแล้วลูกไผ่เห็นก็สิได้ฟ้าวลงมาเฮ็ดประมาณนี้ในความคิดของเราน่ะล่ะจ้าพี่น้องแต่เฮานี่ก็คือบ่ว่างเลยจ้าพี่น้องแล่นตำหน้าตำหลังทั้งเฮ็ดของขายทั้งเฮ็ดงานเวียกงานซ่านทั้งอีหยังสารพัดทั้งดูแลเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมือแม่ย่าวัยรุ่นแปดสิบก็สิเอาให้มันได้ดังใจเจ้าของมันก็เป็นบ่ได้แล้วข่อยว่าจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้องข่อยก็ด่าข่อยก็นำลงมาเอิ้นเอาจ้าพี่น้องขาเทิงศูนย์เทิงหยังข่อยด่าให้มื้อวานนี่ไอ้ตีบน่ะก็เฝ้าแม่เบิดมื้อย่างลงมาช่วงที่ข่อยบ่อยู่บ้านจ้าพี่น้องข่อยออกไปเฮ็ดธุระมื้อวานนี่มีธุระเบิดมื้อบ่ได้อยู่บ้านเลยจ้าพี่น้องให้ไอ้ตีบเฝ้าแม่ย่าวัยรุ่นแปดสิบป้าข้างบ้านย่างมาบอกว่าอันอีลาแม่มึงน่ะสิลงมาถอนผักล้มหัวฟาดพื้นอีกแล้วเด้อซุ่มแม่ใหญ่เนี่ยเอาเล่าลุกขึ้นว่าซั่นว่าหันอย่าให้เราลงมาเฮ็ดเด้อคันสูลงมาเฮ็ดได้สูก็ลงมาเฮ็ดเอาโลดว่าซั่นพี่น้องซุ่มสมาคมวัยรุ่นแปดสิบเว้าให้ข่อยฟังจ้าพี่น้องเล่าบอกว่าอย่าเว้าให้ลูกสะใภ้ฟังเด้อว่าซั่นมันสิด่าข่อยว่าซั่นข่อยก็ด่านั่นล่ะจ้าพี่น้องข่อยก็สูนแฮงข่อยว่าเจ้าเอ้ยข่อยสูนแฮงข่อยก็พลาดพลั้งปากไปจ้าสร้างบ่ตายเนาะข่อยว่าจังซี่เนาะมึนหลายบอกบ่ฟังหลายจักสิฟ้าวไปฟังไปหยังมันมีมรดกสมบัติอีหยังอยู่ในสวนผักนี่ข่อยว่าหั่นสร้างบ่หัวแตกดังโปกลงไปโลดข่อยละสูนหลายข่อยว่าบักห่าผีปอบนี่ก็นอนเฝ้าแม่อยู่ซื่อๆก็บ่เมิงแม่มึงนอนเฝ้าได้จังไดนอนเฝ้าแม่มึงคือบ่บอกบ่หยัง กูบ่รู้ว่าซั่นมึงก็มีแต่นอนเฝ้าซื่อๆมึงบ่เมิงบ่หยังมึงนอนเล่นตายแต่เกมบักห่ามึงหาแม่มึงเป็นหยังมามึงสิรู้ติข่อยว่าหั่นกูคือสมาสูนแฮงแท้กูแฮงเมื่อยแฮงล้าอยู่นั่นน่ะจ้าพี่น้องจริงๆก็บ่ได้อยากเว้าคำบ่ดีบ่อยากเว้าคำที่มันอันนี้ดอกแต่มันสูนจ้าพี่น้องด้วยความที่ว่าเฮาก็เมื่อยเนาะจ้าพี่น้องงานการเฮาก็หลายบ่แม่นว่าหยังเนี่ยลงมาข่อยยามมื้อเช้าข่อยลงมาเฮ็ดเนาะข่อยว่ามาเฮ็ดเอาเลยข่อยว่าคันมันบ่ได้ดังใจเจ้าเจ้ามาเฮ็ดเอาเลยแม่แม่บ่เฮ็ดดอกแม่เฮ็ดบ่ได้มื้อวานนี่แม่ลงมาแม่มื่นล้มหัวฟาดพื้นตอนนี้แม่เจ็บหัวแฮงแม่เฮ็ดบ่ได้มึงเฮ็ดเอาโลดเด้อว่าซั่นว่าลูกสะใภ้แม่เก่งที่สุดลูกสะใภ้แม่เก่งให้ลูกสะใภ้นั่นล่ะเฮ็ดว่าซั่นแม่เจ็บแฮงว่าซั่นเนี่ยเจ็บหม่องที่มันล้มถูกพื้นนี่ว่าซั่นข่อยก็สูนพี่น้องอารมณ์สูนนี่ข่อยนี่พุ่งซ่านขึ้นมาจนว่าหน้าแดงหน้าหยังพี่น้องเอ้ยข่อยบรรยายบ่ได้เลยเพราะหยังเฮาน่ะยากเนาะจ้าเฮาบอกแล้วว่าจักสิมาฟ้าวมาฟังเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยมันก็บ่ได้มีอีหยังที่แบบว่าคันบ่ลงมาเฮ็ดพืชผักสวนครัวมันก็สิบ่ได้เน่าไปเทื่อเดียวเนาะจ้าพี่น้องข่อยบอกแล้วบ่ฟังบ่หยังข่อยก็ใจร้ายหั้นนะจ้าข่อยก็อยากฟาดอยากอีหยังเอาจักบาท รู้อยู่ว่าเจ้าของเฮ็ดบ่ได้จริงๆก็อยากใช้เฮาให้มันได้ดังใจเจ้าของนั่นล่ะเพียงแต่ว่าคันใช้ลูกไผ่เที่ยนึงแล้วก็บ่เห็นลงมาก็สิลงมาเฮ็ดเองคันลูกสะใภ้เห็นเจ้าของลงมาลูกสะใภ้จั่งสิได้กระตือรือร้นลงมาประมาณนั้นน่ะจ้าพี่น้องแต่ข่อยก็บ่เข้าใจว่ากับลูกชายเจ้าของเป็นหยังคือบ่แสดงพฤติกรรมแบบนี้เป็นหยังคือบ่เขียวบ่ขอดเป็นหยังคือบ่บังคับเป็นหยังคือบ่เอิ้นมันลงมาเฮ็ดหั้นนะจ้าพี่น้องมาใส่แต่กับลูกไผ่เด้ข่อยนี่ติคันข่อยบ่ฮักเจ้าเด้อแม่เอ้ยคันข่อยบ่คิดว่าข่อยฮักเจ้าอีโตนเจ้าข่อยบ่มาอยู่นำเจ้าเด้อข่อยบอกให้เจ้านี่สิมาคิดแต่ว่าอ่าอีหยังสิเอาให้มันได้แต่ดังใจเจ้าของอีหยังสิเอาให้มันได้ทันอกทันใจเจ้าของเนี่ยข่อยว่าลูกชายเจ้าของบ่ยอมใส่เอามันไว้เป็นพระเจ้าบ่จนเจ้าสิตายหนีจากมันแล้วข่อยว่าหั่นเจ้าบ่คิดแน่บ่บัดห่าเจ้าบ่อยู่มื้อใดมื้อหนึ่งเจ้าคิดว่าเจ้าสิอยู่ได้ฮอดมื้อใดบัดห่าล้มหายตายจากไปมันสิอยู่จั่งใดเออก็แล้วแต่เจ้าล่ะว่าหมู่เจ้ามีมูลมีมั่งให้มันหมู่เจ้ามีเงินมีทองให้มันก็แล้วแต่แบ่งมาให้ข่อยจักเคิงจักกลางมันก็ดูมูลมั่งสาโทเจ้าเจ้าคือใส่ข่อยคักแท้ข่อยสูนข่อยก็จ่มไปนั่นน่ะจ้าพี่น้องแต่ว่าจ่มไปหลายข่อยก็อีโตนเลาคือเก่านั่นล่ะจ้าพี่น้องขาจ่มไปก็คือเก่าเพราะข่อยก็รู้ว่าเลาเจ็บเลาไข้เลาป่วยเนาะแต่หาลางเที่ยมันก็สูนมันก็อดใจบ่ได้เนาะจ้าอันอ้ายตีบนั่นเฝ้าแม่อยู่เบิดมื้อข่อยก็งึดหลายเป็นหยังจังแม่ลงมาข้างล่างก็บ่เมืองว่าหยังหมู่เจ้าเมืองสภาพเลาโลดจ้ายามดื้อยามมึนนี่ข่อยอยากหืงหั่นนะจ้าพี่น้องยามสูนข่อยก็เว้าไปตามตาตามทีบหมู่เจ้าก็อย่าถืออย่าซ่าข่อยเด้อขนาดนี้เลาย่างลงมาข้างล่างเลายังมาสั่งข่อยว่าซั่นสี่นิ้วสั่งข่อยสิเอาให้ได้ดังใจเจ้าของข่อยก็ฮ้องใส่เนาะจ้าพี่น้องขาขึ้นเมียเลยข่อยว่าหั่นบ่ต้องมายุ่งมายากงานข่อยก็หลายเดี๋ยวข่อยมีเวลาเวลาข่อยว่างยามใดข่อยสิมาเฮ็ดเอาดอกข่อยว่ามาแน่ว่าซั่นว่าเห็นลูกไผ่ถือมีดแกแดแกแดล้มลงมานี่ก็จวกเอาโลดแล้วเจ้าเห็นบ่เนี่ยข่อยมีดข่อยข่อยว่าจั่งซี้ ยามจั่งซี้สิมาสำองสำออย ลาวสำออยได้แต่กับข่อยนั่นล่ะจ้าพี่น้อง กับลูกชายลาว ลาวบ่กล้าเลย เขาฮ้องใส่ลาวก็ตื่นยุบ ลาวก็บ่กล้าไปเว้าอิหยังกับเขาเลยจ้า หลังจากที่ส่งแม่ย่าวัยรุ่นแปดสิบขึ้นบ้านหาข้าวหาน้ำให้กินก็นี่ล่ะจ้าพี่น้องคะ ข่อยก็มาบีบด้องแด้งเพื่อที่จะส่งให้ลูกค่ะ งานข่อยก็หลายเนาะจ้าพี่น้องคะ ไหนจะงานบ้านงานเรือน ไหนจะแพ็คของส่งของอีหยัง ลิสาเพิ่งกลับมาหารายได้เนาะจ้าพี่น้อง คันบ่หารายได้เฮาก็บ่มี เพราะว่าทางบ้านทางหยังเฮาลูกเต้าเฮาก็ต้องกินต้องอยาก หนี้สินเฮาก็ต้องมีจ่ายเนาะจ้าพี่น้อง ซึ่งข่อยจะบอกเลยว่าแม่ย่าวัยรุ่นลาวกะคือเห็นนั่นล่ะ ป่วยอ้ายตีบก็บ่ได้ให้เงินให้ทองเฮาเนาะจ้าพี่น้อง เพียงแต่ว่าให้กินให้อยู่ ซื้อกับข้าวกับน้ำให้กินให้ใช้ไป แต่ว่าบ่สามารถที่จะเลี้ยงดูครอบครัวทางไทยเฮาเฮาได้ แล้วก็เฮาก็ต้องหาเอาเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่มเติมจากที่เขาให้มาเล็กๆน้อยๆเนาะ มันบ่มีมันก็ต้องหาไป มีรายได้เข้ามามื้อละห้าบาทสิบบาทดีกว่าบ่มีเลยจ้าพี่น้อง นี่ล่ะแม่ย่าวัยรุ่นลาวก็บ่เข้าใจลูกสะใภ้ เอาแต่อกแต่ใจ คือความหมายอยากให้เฮานั่งเฝ้าเบิดมื้อเบิดเว็น อยากให้เฮาอยู่นำตลอดเวลา เอ้า ข่อยก็บอกแล้ว ข่อยก็เว้าไปตรงๆเลยแล้ว คันอยากให้ข่อยมานั่งเฝ้าขนาดนี้ แบ่งมามรดกสมบัติเจ้าหั่น แบ่งมาให้ข่อยใช้หนี้ให้ข่อยให้มันเบิดเลย ข่อยว่าหั่น คันข่อยบ่มีหนี้บ่มีสินแล้ว ข่อยมานั่งเฝ้าเจ้าเบิดมื้อเบิดเว็น จกขี้ตากันอยู่นี่ ข่อยก็เฝ้าได้ ข่อยว่าจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง ลาวก็บ่ปากเด้จ้าพี่น้อง เจ้าอย่าว่ามาให้ข่อยเฝ้าเบิดมื้อเบิดเว็นเด้อ ปากท้องข่อยก็มี ข่อยว่า ข่อยก็สูน ข่อยก็เว้าให้เนาะ แต่ลาวสิเครียดบ่เครียดข่อยก็บ่รู้ดอกจ้าพี่น้อง ด้วยความเว้าของเฮาเนาะ สิให้ข่อยมานั่งเฝ้าเบิดมื้อก็บ่ได้เนาะจ้า ปากท้องก็ต้องกินต้องอยาก ขอบคุณพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนที่ให้กำลังใจลิสาเด้อ ผู้ใดอยากได้สินค้าตัวใดก็ทักถามลิสาได้ อุดหนุนลิสาได้ มีส่งทั้งไทยและเกาหลีเนาะ สินค้าทางไทยก็มีส่งตลอดจ้าพี่น้อง ไปแล้วมื้อนี้จ่มแต่เพียงเท่านี้ละจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งมื้ออื่นสิสร้างอภินิหารอีหยัง